สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ตอนนี้ดึกมากแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ 5 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ แต่จินตนาก็ยังอยากจะลงแนวทางรัฐบาลไทยของพี่ฝนให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะ รัฐบาลไทยวันที่ 16 เมษายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางรัฐบาลไทยซึ่งมาจากการคำนวณนะคะของพี่ฝนค่ะ ค่ะ จินตนาก็ลืมตาจะบ่ขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ก็อยากทำงานเพราะว่ากลางวันมันแดดร้อนมากค่ะคุณผู้ชม แดดร้อนมากๆ แล้วทำให้เราหงุดหงิดค่ะ ไม่เป็นอันทำงานค่ะคุณผู้ชม พอตอนเย็นตอนดึกมา มันเงียบค่ะคุณผู้ชม พอมันเงียบแล้วมันรู้สึกแบบทำงานสบายๆค่ะ จินตนาก็เลยอยากจะลงแนวทางตอนดึกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ยิ่งดึกยิ่งขลังค่ะ ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของพี่ฝนค่ะ พี่ฝนนครพนม ขอแจ้งคุณผู้ชมเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ที่เจอพี่ฝนนครพนม อันนี้ฉายาเก่าเพิ่นค่ะ เป็นพี่ฝนคนเดิม แต่เป็นคนเดียวกันกับที่คุณผู้ชมเห็นทางช่องอื่น คือเจ๊ฝนนครปฐมค่ะ เจ๊ฝนนครปฐมกับพี่ฝนนครพนม เป็นคนคนเดียวกันเด้อค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขตัวเดียวกันค่ะ สำหรับเขตบ้านเฮา เพิ่นเปลี่ยนฉายาเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนฉายาเพื่อให้ปังขึ้น เพื่อให้ดีขึ้นค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ตัวเลขแนวทางอาจจะปังขึ้นกว่าเก่ากว่าเดิมจากที่เคยนั่นเนาะค่ะ แต่ก็ลงท้ายด้วยมอม้าเหมือนเดิมค่ะ นครกับนครคือกันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าพี่ฝนเป็นคนนครปฐมค่ะ ก็เลยฉายาเพิ่นเป็นเจ๊ฝนนครปฐม แต่มาอยู่บ้านเราก็เป็นเจ๊ฝนนครพนมเนาะค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นคนคนเดียวกันค่ะ จินตนาก็ได้รู้มาจากพี่ฝนเองค่ะ บอกว่าแจ้งคุณผู้ชมหน่อยว่าชื่อเดียวกัน ตัวเลขเดียวกันค่ะ จินตนาก็เลยขอแจ้งคุณผู้ชมในตอนนี้เลยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของพี่ฝนเมื่อวันที่ 1 เมษายน พี่ฝนเพิ่งเคยได้เข้ามาอยู่ในช่องของจินตนา Channel เป็นครั้งแรกค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจินตนาเพิ่งเปิดช่องใหม่มา แล้วก็พอดีก็เลยไปได้รู้จักพี่ฝนโดยบังเอิญค่ะคุณผู้ชม ไม่คาดฝันได้ไปเจอพี่ฝน ยังไม่ได้เจอหน้าแกนะคะ แต่ว่าได้ไปรู้จักค่ะคุณผู้ชม รู้จักทางโทรศัพท์ แล้วก็ได้คุยกันกับพี่ฝนค่ะ พี่ฝนน่ารักมากค่ะ เสียงพี่ฝนมีน้ำเสียงที่ให้ความสุขค่ะคุณผู้ชม ฟังแล้วมีความสุขค่ะ จินตนาก็เลยได้ตัวเลขกับพี่ฝนมาให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ เป็นแนวทางค่ะ รัฐบาลไทยวันที่ 16 เมษายน 2567 นี่ค่ะ เพิ่นให้มาแล้ว ปกติเพิ่นจะให้มาแล้วเพิ่นจะมีโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้จินตนาได้มาก็คือเลขล่างค่ะคุณผู้ชม ได้มาล่างอย่างเดียวค่ะ เลขบนเพิ่นยังบ่ให้มาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจินตนาจะตามเพิ่นอีกมื้ออื่นว่าเลขบนคืออะไรเนาะค่ะ แล้วก็เลขล่างค่ะ ที่ให้มา คุณผู้ชมดึกแล้วจินตนาง่วงนอนค่ะ <laughs> อากาศมันร้อนค่ะคุณผู้ชม กลางวันบ่เป็นอันทำงาน แจ้งอีกเทื่อหนึ่งก่อนค่ะ ตอนนี้เว้าหยังบ่ออก เสียงบ่มีแล้วค่ะคุณผู้ชม มันง่วงนอนแฮงค่ะ 5 ทุ่มกว่าแล้ว นอนดึกทุกมื้อทุกมื้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยสมองเบลอๆ ไปแน่แล้วค่ะ ยิ่งมาอยู่กับตัวเลขนะคะ อายุมากแล้วด้วย แล้วก็มาอยู่กับตัวเลข มันรู้สึกทำให้เรามึนงงเนาะค่ะคุณผู้ชม อยากไปเร็วๆ ค่ะ อยากไปแบบว่าลงหลายๆ คลิปต่อมื้อนะคะ รัฐบาลไทยคู่กันกับฮานอย ลาวสตาร์ ลาวพัฒนาสินะคะคุณผู้ชม มื้อใดมีลาวพัฒนา จินตนาก็มีเป็นงานหนักแน่ เพราะว่าตัวคนเดียวต้องทำทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างค่ะคุณผู้ชม ทั้งบริการร้านค้า ร้านเสริมสวยหน้าร้านด้วยค่ะคุณผู้ชม บ่มีลูกน้องค่ะ เพราะว่าถึงมีลูกน้องเขาก็ถามมาทำกับเจ้าของร้านเหมือนเดิมเนาะค่ะ จินตนาก็เลยปัดความรำคาญไปค่ะ ตัดปัญหาไป ไม่ต้องมีลูกน้องค่ะ ถ้าคุณรอได้ก็รอนะคะคุณผู้ชม ลูกค้าของจินตนาก็น่ารักทุกคนค่ะ ที่เขามาใช้บริการเนาะค่ะเนาะ ให้จินตนาเป็นตัวเลือกค่ะ ตัวเลือกสุดท้าย ถึงแม้ไปทำที่ไหนมาเขาก็ใช้ให้จินตนาเป็นตัวเลือกสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม คือจั่งใดก็บ่หม่มเฮาดอกสินะคะ ก็ไปไม่เป็นไรค่ะ ก็คือให้โอกาสกันทุกคน สิทธิ์ของแต่ละคนนะคะคุณผู้ชม เหมือนกับตัวเลขนี่แหละค่ะ ก็คือให้คุณผู้ชมเลือกเองค่ะ นำมาเป็นแนวทาง แนวทางแต่ละแนวทางมาจากการคำนวณค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนำตัวเลขไปลงทุนค่ะคุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุด เป็นแค่แนวทางนะคะคุณผู้ชม ไปหยิบจับสลากกินแบ่งเอาไว้ค่ะ ถ้าเป็นเลขล่างอย่างเงี้ย ล่างเป็นล่างแบบนี้นะ คุณผู้ชมไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งไว้เลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามักตัวใดอยู่ในนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มามีหลัก 5 กับ 6 ค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็เน้น 5 นะคะ 5 จะมี 5 หยังก็คือเลขสายลับที่จินตนาลงไปก่อนหน้านี้นะคะ คุณผู้ชม ให้ตามไปดูค่ะ ตามไปเบิ่งคลิปเก่าของจินตนาเด้อค่ะ ที่ลงให้สายลับค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นเลขกำลังวันค่ะคุณผู้ชม เลขกำลังวันแม่นอยู่เด้อค่ะ เข้าตรงทุกงวดอยู่ค่ะคุณผู้ชม ขอให้รู้เพียงว่าเลขมาอะไรเนาะค่ะ เลขมารูด 6 เด่น 6 เด่น หรือมา 5 เด่น 5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม ก็จะใช่เลยค่ะ จับไปก็เพื่อเป็นการลดต้นทุนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ โอ้ย ฮ้อนคันไปเบิดแล้วล่ะคุณผู้ชมเอ้ย ค่ะ กะดึกแล้วพร้อมค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกันดีกว่าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มันดึกแล้วค่ะ เดี๋ยวตัวเลขแนวทางของพี่ฝนค่ะ ว่าให้มาตัวไหน แล้วก็ให้มาล่างก่อนแล้ว วันไหนจะได้บนมา แล้วก็เพิ่นจะมีสรุปโค้งสุดท้ายให้อีกทีหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ไปดูตัวเลขของพี่ฝนเลยค่ะ รัฐบาลไทยวันที่ 16 เมษายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เป็นแนวทางของพี่ฝนนครพนม หรือว่าเจ๊ฝนนครปฐมเด้อค่ะคุณผู้ชม เป็นคนคนเดียวกันค่ะ ให้ตัวเลขแนวทางมาล่างอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม วิ่งล่างก็คือ 5 และ 6 ค่ะ เพิ่นเน้นไปที่ 5 นะคะคุณผู้ชม เน้น 5 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้มี 50 52 53 54 56 58 แล้วก็ 59 ค่ะคุณผู้ชม ตัวเน้นให้ 50 53 54 58 ค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้เป็นเลขล่าง ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวเลขของพี่ฝนนะคะ ต้องรีบหาซื้อค่ะ ค่อนข้างแม่นอยู่ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นจะมีเน้นโค้งสุดท้ายให้อีกค่ะคุณผู้ชม แต่กะกันไว้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจะหาซื้อบ่ทัน กว่าว่าจะรอโค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะค่ะ มื้อสุดท้ายพร้อมเนาะค่ะคุณผู้ชม ที่เพิ่นเน้นมาให้นะคะ เพิ่นจะแบบว่ากระชับลง กระชับตัวเลขลง คือคัดกรองแล้วให้เหลือหน่อยลงกว่าเก่าค่ะ อาจจะเหลือคู่สองคู่เนาะค่ะคุณผู้ชม แต่ทีนี้เรากันไว้ก่อนค่ะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใด พี่ฝนเพิ่นก็บ่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวใดเนาะค่ะ แต่ถ้าเพิ่นรู้เพิ่นบ่ให้เฮาดอกค่ะคุณผู้ชม เพิ่นซื้อเองแล้วค่ะ จัดเองแล้วเนาะ เพิ่นก็บ่รู้คือกันค่ะ ก็บ่แม่นว่าบ่รู้แล้วเอามาให้คนอื่นเฮ็ดหยัง ก็ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยากแบ่งปันค่ะคุณผู้ชม ถึงให้มาเยอะ แต่มันก็มีตัวเลขที่แม่นๆ ไหมคะคุณผู้ชม ให้มาห้าคู่หกคู่นี้ก็คือ มันก็มีเข้าอยู่สิไหมคะ ก็ถือว่าบ่หลายค่ะ เพราะว่าเป็นเลขรันกันค่ะคุณผู้ชม เป็นเลขรัน จำง่ายค่ะ คือ 5 เป็นหลัก 10 จำง่ายค่ะคุณผู้ชม 5 เป็นหลัก 10 แล้วก็รูดแค่ 2 3 6 8 9 แค่นั้นเองค่ะ 0 2 3 6 8 9 ค่ะ มีแค่นี้หนึ่งค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขจำไม่ยากค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีโค้งสุดท้ายให้อีกทีหนึ่งค่ะ สำหรับพี่ฝนให้มาเนาะค่ะ เพิ่นก็จะให้เลขบนมาวิ่งหยังเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นแม่นล่างหรือบน คุณผู้ชมจะเคยเห็นอยู่ในช่องอื่นๆ ที่พี่ฝนเคยลงตัวเลขมาเนาะค่ะคุณผู้ชม แม่นทั้งบนและล่างค่ะคุณผู้ชม ถือว่าไม่เบาค่ะพี่ฝน ฉายา แล้วก็ประวัติเพิ่นบ่ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ที่มีประวัติที่เยี่ยมเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ค่ะ คุณผู้ชมกดแคปหน้าจอไว้ค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะคุณผู้ชม พอที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel นะคะ แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้มาตลอดเนาะค่ะเนาะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ขอให้มั่นๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ วันที่ 16 เมษายน วันสงกรานต์วันสุดท้ายค่ะ ขอให้คุณผู้ชมจงได้ตัวเลขพี่ฝนไปลงทุน แล้วขอให้ได้กำไรเยอะๆ นะคะคุณผู้ชม ขอให้ตัวเลขของพี่ฝนออกตามสลากกินแบ่งที่เขาหมุนออกมานะคะ คุณผู้ชมจะได้สมหวังกันทุกๆ คนค่ะ แล้วก็จินตนาขอขอบพระคุณพี่ฝนนครพนมนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางในช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ช่วยดันให้จินตนา Channel ได้มีคุณผู้ชมเยอะขึ้นนะคะ จินตนาขอขอบพระคุณจากใจค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนได้หมดนะคะ บุญคุณพระคุณของพี่ฝน ขอพี่ฝนจงสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่คู่กับช่องจินตนา Channel ตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ